นี้จะมีหนังกี่เรื่องลูก
ปีนี้เหรอคะถ้านะที่รู้ตอนนี้3เรื่องค่ะ
โอ้โห
หมายถึงว่าคุณชายแล้วก็ATTACK 13เรื่องนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีของในค่ายอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้
มีเวลาขึ้นเวทีไหมคะรับงานหนังให้เยอะขนาดนี้
มีแน่นอนค่ะ
เออ
เออสิ
เออ
มันฮอตอะไรขนาดนี้ลูก
ว้ายอะไรนะคะ
มันฮอตอะไรขนาดนี้เหรอลูก
อาจจะตามเพลงมั้งค่ะ Hot to Hot
ฮอต ถูกฮอต
มันอุ้ย
ที่จริงทั้งสามสี่เรื่องนี้มัน
เออ
character เหมือนกันแตกต่างกันขนาดไหน
อุ้ยต่างค่ะต่างเยอะเลยค่ะต่างกันทั้ง3เรื่องเลยค่ะแล้วก็ต่างจากตัวจริงของหนูทั้ง3เรื่องเหมือนกันก็ต้องไปรอดูค่ะ
อยากเห็นเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาแบบอาจจะพลิกบทบาทเลยคือแซ่บเต็มที่เลย
สาวแซ่บเหรอ
บ้า หนูก็ไม่ได้แซ่บขนาดนั้น
เสียงสูงแล้ว
เรื่องนี้ก่อน
แล้วมันแซ่บขนาดไหน
คือถ้าเป็นเรื่องนี้ค่ะหนู พลิกบทบาทตรงที่จะได้เห็นหนูเล่นกีฬา
อ่า
อ๋อปกติเราเล่น
ปกติไม่เคย
กีฬากับอ๊ะอายคือสิ่งต้องห้าม
โอ้โห
ไม่เคยกลับมาเจอกันแต่ว่าพี่คุยทำได้
เออ
เออ
แล้วเราทำยังไงถ้าเราไม่เคยเล่นกีฬามาก่อนเลยพอเล่นต้องมาเล่นกีฬาเนี่ย
หนูเวิร์กช็อปค่ะ
โอ้
ที่เล่นกีฬาอะไร
อุ้ย
ไม่บอก
อ้าว
บอกไม่ได้
แล้วเหนื่อยไหม
มาเยอะ
เหนื่อย
เหนื่อย
แบบทีมหรือแบบเดียวกีฬาเนี่ย
ทีมค่ะทีม
อ๋อ
แต่ว่าเราก็จะแบบเป็นตัวแบกหน่อย
อุ้ย
เอาแล้ว spoil เดี๋ยวพี่คุยตีหนูนะ
เป็นไงได้ร่วมงานกันคุย
อย่าง
อุ้ย พี่คุยคือผู้กำกับที่หนูเคยร่วมงานมาก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งพี่เขามาชวนหนูให้ร่วมโปรเจกต์นี้ใช่ไหมคะหนูดีใจมากแล้วก็ไม่มีแบบ
เออตัวหล่อจริง
โอ้หล่อจริง
ไม่ใช่
อายก็สวย
อายก็สวยบอกอายก็สวย
ไม่แต่ก่อนลูก
ก็ดีใจมากค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่คุยครั้งนี้เพราะว่าตั้งแต่อ่านบทแล้วก็รู้ว่าพี่คุยจะกำกับอ่ะหนูก็ตกลงรับเรื่องนี้เลย
เขาโทรมาก็ตกเลย
ไม่เพราะว่าเคยร่วมงานกันแล้วพี่คุยเป็นผู้กำกับที่แบบเขาเก่งมากแล้วเขารู้ว่าแต่ละซีนแต่ละมุมภาพเขาอยากได้อะไรบ้างเพราะฉะนั้นการทำงานกับพี่เขาคือราบรื่นมากๆค่ะก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้หนูรู้สึกว่าอยากเล่นเรื่องนี้ซึ่งพอได้มาเล่นก็จริงค่ะพี่คุยเก่งมาก
ตอนนี้ถ่ายไปแล้วเหรออาย
ถ่ายจบแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหแอบถ่ายตอนไหนเนี่ย
ตุ้มเหรอลูก
ซุ่มค่ะซุ่มค่ะ
ซึ่งมวลที่เราไปถ่ายมาอารมณ์มันเป็นยังไง กับหนังเรื่องนี้ที่
อารมณ์เหรอคะ
ที่แบบ
ถ้าเอาในตัวหนังเป็น เน้นสยองขวัญค่ะ ใช่แล้วก็ พี่คุยเขางัดเทคนิคทุกอย่างมุมกล้องเทคนิค อะไรใดๆค่ะ
มาหมดเอฟเฟกต์มาหมด
หนูกลัว spoil เอฟเฟกต์ค่ะอะไรใดๆ
แล้วปกติเป็นคนกลัวผีหรืออะไรอย่างนี้ไหมอยู่แล้ว
จริงๆหนูกลัวค่ะแต่ว่าไม่ได้กลัวเรายื้อไม่เอาแต่ว่าเป็นกลัวแบบหนูชอบคิดในใจหนูเป็นคนชอบจินตนาการเป็นคนมีจินตนาการสูง สมมุติว่านอนอยู่แล้วเรารู้สึกแบบฟังเรื่องผีมาเขาบอกว่ามีผีญี่ปุ่นกระโดดอยู่บนเตียง
ยังไง
นอน
อะไรกระโดด
รู้สึกแล้วแบบแปลกๆมันใจมันไปเองแต่ในใจหนูอีกครึ่งนึงก็แบบ อย่าเข้ามานะ
เออ
ไม่อนุญาต แล้วก็จะเขียนคำว่าสระไอมอไม้เอ้ยมอมา
มา
มอมาไม่เอกในใจว่าไม่ไม่ไม่
ไม่
เจอไหมเจอไหมตอนถ่ายเจอ
แล้วก็จิตตัวเอง
ตอนถ่ายตอนถ่ายเป็นยังไงบ้าง
บ้างไหม เจอบ้างไหม
ไม่เจอค่ะไม่เจอ
เราจินตนาการไว้ไหมตอนถ่ายว่าแบบเอ๊ะ
มีบ้างมีแบบยืนอยู่ใต้ต้นไม้อยู่กับพี่แบงค์นักแสดงอีกท่านหนึ่งแล้วก็แบบ พี่ว่ามันจะไหมอะไรยังไงไหม
เออ
มีคนมีเซนส์ไหมคะ
ไม่มีค่ะอย่ามีเลยค่ะ
ยังมี
ไม่อยากเจอค่ะ
แต่จินตนาการเราไปถึงแล้วไง
เราเป็นคนจินตนาการสูง
เออ จิตปรุงแต่ง
อร่อยเลย อร่อยเลยกลมกล่อม
แล้วว่าตอนถ่ายมันก็ต้องมีแบบช่วงหวาดระแวงที่แบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกว่าตัวเอง
ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรลูก
อันนี้เกิดอะไรขึ้นปะคะ
อุ้ยใช่เปล่าใช่ไหมใช่ไหม
นี่ไม่
ใช่ใช่ไหม
ใช่
มาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
อาถรรพ์อาอาย
มาแล้ว
รีบเลยแล้ว
เอาไปเลยลูกไป
ค่ะก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ค่อยกลัวกับการถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่าบรรยากาศกองเขาเฮฮามากเลยค่ะทั้งทีมงานแล้วก็ตัวพี่ลิลลี่เอง เห็นเขาห้อยหัวอยู่อย่างนั้นยืนชี้หน้าหนูอยู่อย่างนั้นนะคะเขา twerk ใส่หนูได้
โอ้
ใช่แบบพอ cut พี่ลิลลี่ก็ตุ่มตุ่ม
เออ
ค่ะ
ซึ่งพี่เขามีประสบการณ์เขาเคยเล่นหนังแนว่นี้มา
ใช พี่เขาเก่งอยู่แล้ว
เขามี spoil กับเราไหมว่าแบบเฮ้ยหนังแบบนี้มันต้องยังไง
ไม่มีค่ะเราเน้นพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
โอเค
โอเคเนาะ
โอเคไปถามนิดนึงอย่างปีนี้งานเพลงจะยังไงฮะกี่จะมีเตรียมมากี่ซิงเกิลหรือยังไง
โอเคค่ะ
เอาจริงๆหนูยังไม่แน่ใจเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะทำเพลงกันเรื่อยๆนะคะเหมือนปีที่ผ่านๆมาเพราะว่า4EVE มันเป็นวงที่ ไม่หายไปอยู่แล้วหมายถึงว่าทำเพลงให้คนได้รับชมตลอดค่ะ
แต่คิวเวทีคอนเสิร์ตกี่คอนเสิร์ตครับปีนี้
เยอะอยู่ค่ะใช่เหมือนปีที่แล้วแล้วค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะก็พี่ลงทีนึงเลยเยี่ยมหนึ่งสองเก่งมาก
ไปฝั่งนี้นะ
อ๋อ
เยี่ยมมากเออ
ถ่ายเลยนะแล้วส่งให้ก็ไม่ถ่ายละ
เออได้
ต้องส่งไปนะ
พี่ต่อเลยลูกต่อเลยลูกจะได้ทีเดียว โอเคค่ะ
อาร์ตฮอตเวอร์
ไอ้ตรงกลางจ้ะ
ไปหรอ ว่าอินเตอร์แบบที่เขาจะรู้แต่ที่ครับ
จ้า
การนวัดเอาไหมการมัน
ขอทางซ้ายต่อจ้า
เอา มาเอาข้ามมันมาซ่อมหน่อย